รถเต่าบ้านเนี้ยไม่ใช่ของสะสม คือเราไม่ได้จะมาจอดไว้แล้วก็ชมความงามเพียงอย่างเดียวทนุถนอมเหมือนไข่ในหินไม่ใช่อย่างนั้น การที่เราติดฟิล์มเราอยากจะพาเขาออกไปเจอโลกออกเดินทางได้มากขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อแอนสุพนิกาชารีนิวัฒน์นะคะ ตอนนี้ทำเพจท่องเที่ยวอยู่ชื่อ Go Journey Together ค่ะ สำหรับโฟล์กเต่าคลาสสิกคันนี้นะคะ ก็เป็นรถตั้งแต่รุ่นของป๊าตั้งแต่ป๊าทำงาน หกสิบ กว่าปีที่แล้วป๊าเขาก็จะพยายามที่รักษาความเป็นดั้งเดิม อะไรที่ไม่ใช่เขาไม่ใช่โฟล์กเต่าเนี่ยก็จะไม่เอามาใส่ในรถเลย อย่างเช่นพวงมาลัยเป็นตัวดั้งเดิมที่มากับรถเลย และตอนนี้ก็ถูกส่งต่อมาถึงลูกๆ เป็นครั้งแรกสำหรับรถเต่าคันนี้เลยก็คือการติดฟิล์มเราก็พยายามรักษาเพื่อใช้ให้มันอยู่กับเราให้นานๆที่สุด
ข้อควรระวังของรถคลาสสิกจะเป็นขอบยางครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนรถสมัยใหม่ที่จะมี black print การตัดขอบยางจะแหว่งจะไม่สวยงามทำให้น้ำเข้ารถได้ เราจะต้องใช้ประสบการณ์มากขึ้นครับ ถ้าประสบการณ์ไม่ถึงก็อาจจะทำไม่ได้ครับ
แล้วหลังจากที่ติดฟิล์มไปนะคะ เป็นฟิล์ม Johnson ES หกสิบ เราชอบเข้ากับรถเต่าคันนี้ เฮ้ย มันก็เพิ่มความมั่นใจตรงที่ว่าเราจะพารถออกเดินทางได้มากขึ้น นอกจากจะป้องกันแสงทัศนวิสัยที่ดูโปร่งสบายตา ยังช่วยดูแลภายในของเรา เราก็อยากจะให้ฟิล์มตัวเนี้ยดูแลเรา ดูแลรถเราไปนานๆ สำหรับคนมีรถคลาสสิกหรือว่ารักในรถคลาสสิกอยากจะฝากว่าลองเปิดใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เราก็สามารถหาฟิล์มที่เท่ตอบโจทย์การใช้งานของเรา สามารถใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ในทุกๆวัน มันสนุกเราอยากสร้างความสนุกให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้รถสามารถยังมีชีวิตอยู่ ฟิล์มจอห์นสันเนี่ยตอบโจทย์